นี่คือเหตุผลที่ทำให้คลิปยังดูไม่โปร มือใหม่หลายคนนะครับอยากได้ภาพแบบด้านล่าง แต่สิ่งที่ได้ก็คือภาพด้านบน วิธีการที่ทำให้ถ่ายคลิปแล้วภาพนิ่งก็คือท่าทางการถ่าย ไม่ว่าจะเป็นการแพนหรือการทิว ให้เราเซตตัวเราเองเป็นขาตั้งกล้องแล้วใช้แขนของเราเป็นตัวพยุงครับ และถ้ามีไม้ gimbal ดีๆสักอันนะครับจะช่วยทำให้งานเนี่ยง่ายขึ้น อย่างที่ผมใช้ Hohem iSteady V3 เหมาะสำหรับมือใหม่ที่อยากจะขยับไปเป็นมือโปร มี AI tracking ทำได้ทั้งที่รีโมท กดคลิกที่ด้ามจับและทำท่าโอเค
ทำให้เราสามารถทำซีนแบบนี้ได้
สามารถดึงไม้ให้ยาวขึ้นเป็นไม้เซลฟี่ ถือเดินถ่ายก็ลดการสั่นได้ ทำให้ภาพนิ่งขึ้น และช็อตที่ยากที่สุดก็คือการถ่ายที่ต้องเดินล้อมวัตถุหรือเรียกว่า orbit สลับกล้องเป็นแนวตั้งและแนวนอนด้วยการชูนิ้วโป้งตั้งขึ้นแล้วหมุนมือ แล้วก็ยังมีโหมดตัวช่วยทำให้เราทำงานง่ายหลายโหมด ทั้ง Panorama View Hyperlapse และรุ่นนี้ยังมี AI โมดูลติดมาด้วย สามารถสลับมาทางด้านหน้าและด้านหลัง ตัวโมดูลนอกจากจะมีกล้องติดตามเราแล้วนะครับ ยังมีไฟติดมาให้ ซึ่งสามารถเปลี่ยนได้ 3 โทนสี เพิ่มลดระดับได้ด้วยปุ่มที่ด้ามจับ หรือจะปรับเพิ่มลดที่ตัวรีโมทก็ได้ และการที่มีอุปกรณ์ดีๆสักตัวจะช่วยทำให้มือใหม่เนี่ยได้ภาพแบบมือโปรใครอยากได้กดลิงก์ที่วิดีโอได้เลยครับ